ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น ACAP ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ACAP ครบเครื่องเรื่องโกง ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์กลต.ประกาศกล่าวโทษอดีตผู้บริหารเอเชียแคปิตอลกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ ACAP พร้อมพวกรวม 6 คนในความผิดฐานทุจริตซึ่งเป็นการตอกย้ำภาพลบของบริษัทจดทะเบียนแห่งนี้ ก่อนหน้า ACAP เคยมีคดีเบี้ยวหนี้หุ้นกู้จำนวน 20,000 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยไม่ไถ่ถอนเมื่อหุ้นกู้ครบกำหนด และไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ ทำให้นักลงทุนจำนวนมากเดือดร้อน จนต้องฟ้องร้อง โดยคดีอยู่ระหว่างเจรจาประนีประนอม การที่อดีตผู้บริหารบริษัทถูกกลต.กล่าวโทษในความผิดทุจริต จึงเหมือนตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกปิดฝาโลง ACAP ขณะที่ราคาหุ้นดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง และไม่เห็นโอกาสฟื้น เพราะผลประกอบการขาดทุนหลายปีติดต่อ โดยหุ้นถูกแขวนเครื่องหมาย C เนื่องจากมูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นต่ำกว่า 50% ของทุนจดทะเบียน สำหรับความผิดทุจริตที่ร้องต่อกองบังคับ กองปราบปราม การกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ บก.ปอส. กลต.ระบุว่านางสาวนิชานดี สุขเจริญไกรศรี ขณะดำรงตำแหน่งกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นางสาวพิมวลัน สุวัฒติกุล ขณะดำรงตำแหน่งกรรมการ และกรรมการบริหารบริษัท กระทำทุจริตแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย จากงานก่อสร้างกำแพงกั้นดินและท่อระบายน้ำ เป็นเหตุให้ ACAP ได้รับความเสียหาย 27.5 ล้านบาท เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างปี 2561 ถึง 2562 โดยกระทำผิดพร้อมพวกอีก 4 ราย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างและผู้ควบคุมงานก่อสร้าง ประกอบด้วยบริษัท All Right House จำกัด นางกิ่งการ สมิตานนท์ บริษัทชัยอาร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด และนายธรายุ ลือเจียงคำ ACAP ว่าจ้างให้บริษัท All Right House จำกัด เป็นผู้ก่อสร้างกำแพงกั้นดินและท่อระบายน้ำ และให้บริษัทชัยอาร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้าง ต่อมาพบว่าไม่มีการก่อสร้างจริงตามสัญญา แต่ได้มีการจ่ายเงินค่าก่อสร้างไป ทำให้ ACAP ได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่ารวม 27.5 ล้านบาท หุ้น ACAP ควรจะดิ่งลงตั้งแต่ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้เมื่อช่วงต้นปี 2563 แต่ราคากลับไม่ผันผวนมากนัก และถูกพยุงให้เคลื่อนไหวอยู่หลายบาท อย่างไรก็ตามปีนี้หุ้น ACAP ถูกถล่มจนทรุดลงต่อเนื่อง จนปิดเมื่อวันศุกร์ที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ราคา 89 สตางค์ ซึ่งข่าวการทุจริตของอดีตผู้บริหารบริษัทอาจจุดชนวนให้เกิดการเทขายหุ้นอีกระลอกหนึ่ง โครงสร้างผู้ถือหุ้น ACAP ประกอบด้วย นางวารุณี ชินวงศ์วรกุล ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งในสัดส่วน 24.79% ของทุนจดทะเบียน นางสาวนิชานดี ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็น นางสาวสุกัญญาสุขเจริญไกรศรี ถือหุ้นในสัดส่วน 14.72% โดยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวน 3,540 ราย ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วน 60.49% ของทุนจดทะเบียน โดยผู้ถือหุ้นรายย่อยแบบทั้งหมดน่าจะติดหุ้นต้นทุนสูง ACAP สร้างความเสียหายให้ทั้งนักลงทุนในหุ้นกู้ และนักลงทุนที่หลงเข้ามาซื้อหุ้น โดยผู้ถือหุ้นกู้แทบไม่มีโอกาสที่จะได้รับการไถ่ถอนหนี้ครบตามจำนวน เพราะฐานะการเงินบริษัทย่ำแย่ ขณะที่นักลงทุนที่แบกหุ้น ACAP ต้นทุนสูงไว้แทบไม่เห็นโอกาสถอนทุนคืน เพราะบริษัทมีภาพลักษณ์ด้านลบ หุ้นขาดความน่าเชื่อถือ และผลประกอบการบริษัทตกต่ำ นักลงทุนทั่วไปคงไม่มีใครเข้ามาแตะหุ้น ACAP โดยมีแนวโน้มที่จะเป็นหุ้นตายซากอีกตัวหนึ่ง การกล่าวโทษคดีทุจริต ACAP ถือว่ากลต.ทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่รวดเร็ว เพราะใช้เวลารวบรวมหลักฐานเพียง 2-3 ปีเท่านั้น แต่หลังจากกลต.กล่าวโทษต่อ ปอส.ไปแล้ว คดีผู้บริหาร ACAP โกงคงเงียบหายไร้ร่องรอย เช่นเดียวกับคดีกล่าวผู้บริหารบริษัท Energy Earth จำกัดมหาชน คดีกล่าวโทษผู้บริหารโพลาริส แคปิตอล จำกัดมหาชน หรือคดีทุจริตในบริษัทอินเตอร์ฟาร์อีสท์เอเนจีคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ไม่มีใครรู้ว่าคดีทุจริตเอิร์ธ คดีทุจริตโพล่า คดีทุจริตในไอเฟก และทำให้ประชาชนผู้ลงทุนนับหมื่นรายย่อยยับ ถึงขั้นหมดตัว กรมสอบสวนคดีพิเศษเอาคดีไปซุกไว้ที่ไหน หรือตัดตอนกันไปแล้ว เช่นเดียวกับการตัดตอนคดีปั่นหุ้นนับสิบ คดีในยุคนายธาริต เพ็งดิษฐ์เป็นอธิบดี ผู้ถือหุ้นกู้และผู้ลงทุน ACAP กำลังจับตาคดีธุรกิจอยู่ เพราะว่าอยากรู้ว่าผู้บริหารที่โกงและสร้างความเสียหายให้กับบริษัทนั้น ชะตากรรมจะจบลงอย่างไร ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น ACAP จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ